กับความเชื่อ ซึ่งมาจากเชื้อชาติศาสนาถิ่นที่อยู่อาศัย และพื้นฐานของครอบครัว การจัดงานเทศกาลสลากย้อมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ซึ่งผมทราบมาว่ามีเป็นกิจจลักษณะอยู่ที่จังหวัดลำพูนเพียงแห่งเดียว ซึ่งได้รับการสั่งสมและถ่ายทอด มาจากภูมิปัญญาของบรรพชน และเป็นกิจกรรมที่สมควรได้รับการสนับสนุน นอกจากนั้นยังได้รับความอนุเคราะห์จากคณะสงฆ์หน่วยงานองค์กรภาครัฐและเอกชน ตลอดจนพี่น้องเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน ทั้งสิ้น สิ่งที่เราเห็นปรากฏอยู่ตรงหน้านี้ คงจะไม่ได้มาโดยง่าย ไม่ใช่ทำใน
มาไหมไป มาไหมมาไหม มาไหม โอ้ยหลบก่อนต้องหล่มเอาไปเลยเอาเลย